สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันนางสาวชยาพัฒน์แสงมีค่ะ ทีมงานรักบ้านเกิด .com นะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักกับคุณวิรัตน์ โพธิ์ศรีเรือง เกษตรกรปลูกข้าวตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งก็มีเรื่องราวดีๆนำมาเผยแพร่นะคะ ให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบรับรู้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกับคุณวิรัตน์กันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะคุณวิรัตน์มีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับข้าวหรือว่าจมูกข้าวมาสาธิตในการทำไอศครีมให้คุณผู้ชมนั้นได้ทราบกันก่อนอื่นนะคะ มีอะไรบ้างคะในขั้นตอนการทำค่ะ
จริงๆแล้วการทำไอศครีมก็สูตรก็เหมือนทั่วไปครับที่แต่เราต้องต้มน้ำให้มันเย็นแล้วหลังจากนี้ที่ว่าเย็นแล้วเราจะลองปั่นให้ดูนะว่า
ค่ะ
หน้าตาหลังจากปั่นแล้วนี่คือเราจะลงปั่นครับนี่คือเครื่องปั่นไอศครีม
นี่คือจมูกข้าวใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่น้ำจมูกข้าวที่เราผสมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เราก็จะลง
ปั่นนี่กี่นาทีคะ
ก็ใช้ตัวเล็กนี้ก็ประมาณอยู่ประมาณ30นาทีครับที่มันเป็นเครื่องเล็ก
ค่ะ
เครื่องเล็กๆครับ
ก็คือละเอียดใช่ไหมคะ30 นาทีนี้
มันจะเป็นไอศครีมเลยครับทานได้ทันทีเลย
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือการปั่น
เริ่มปั่นแล้ว
จมูกข้าวใช่ไหมคะเพื่อที่จะ
ครับ ไอศครีมที่เป็นน้ำเรียบร้อยแล้ว
นำมาเป็นไอศครีมพร้อมที่จะ
ครับผม รับประทานได้อร่อยมากครับผมครับ
รับประทานได้เลยใช่ไหมคะ ต้องรอ
วิธีการต้องรอครับ
ค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้มาดูว่า
หลังจากที่เป็นไอศครีมแล้วหน้าตาเป็นไงปกติเครื่องนี้มันจะเป็นเครื่องคอมเพรสเซอร์ที่เราไม่
ค่ะ
ทำแบบสมัยใหม่
ค่ะ
แต่เครื่องโบราณเราใช้เกลือแล้วก็ใช้ถังปั่น ใช้เกลือใช้น้ำแข็งแต่นี้เป็นเครื่องสมัยใหม่ที่เสียบไฟฟ้าแล้วก็ใช้ได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้วิธีการทำไอศครีมจากจมูกข้าวนะคะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาของไอศครีมจากจมูกข้าวกันค่ะ หลังจากที่ใช้เวลานานกว่าเกือบ1 ชั่วโมงนะคะเราก็จะเห็นรูปร่างหน้าตาของไอศครีมจากจมูกข้าวนะคะ
ใช่ ลองทานดู จะอร่อยขนาดไหน
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะหน้าตาของไอศครีมจากจมูกข้าว รสชาตินะคะมันแล้วก็หอมหอมข้าวด้วยนะคะคุณวิรัตคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ทีมงานรักบ้านเกิดนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณวิรัตน์ โพธิ์ศรีเรืองค่ะที่ได้มาสาธิตวิธีทำไอศครีมนะคะจากจมูกข้าวกันค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดนะคะสนใจที่อยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรนะคะสามารถไปที่ rakbankerd.com กันได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณผู้ที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ